สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันจันทร์นะคะที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนกันนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะด้วยภาพบรรยากาศงานค่ะลุ้นอ่ะอิ่มบุญลุ้นทองกับเจมมาค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะทางห้างกรุงทองพลาซ่านะคะหนึ่งนะคะเขาขอชวนนะคะเจมมาโชว์หวานไม่แคร์สื่อ ชวนแฟนคลับร่วมกิจกรรมประมูลนะคะนำรายได้มอบให้กับมูลนิธิพระดาบสค่ะ งานนี้ค่ะเจมมาซุปตาตีสุดหล่อของเราเนี่ยนะคะอินเตอร์นะคะร่วมกิจกรรมอิ่มบุญลุ้นทองกับเจมมามอบโชคทองคำหนักหนึ่งบาทให้กับผู้โชคดี พร้อมโชว์มินิคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็โชว์หวานๆด้วยการทำคัพเค้กเพื่อประมูลหารายได้นำไปร่วมกับห้างทองห้างกรุงทองพลาซ่าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มอบให้กับมูลนิธิพระดาบสส่วนหนึ่งในกิจกรรมอิ่มบุญลุ้นทองกับเจมมาจัดโดยห้างกรุงทองพลาซ่าหนึ่งเมื่อวันสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และต้องบอกว่าแฟนคลับในงานนี้นะคะนอกจากจะอิ่มบุญกันแล้วค่ะ ยังได้กระทบไหล่เจมมาแบบอย่างใกล้ชิดกันอีกด้วยค่ะ เจอตัวน้องเจมมาในงานนี้ค่ะ ก็ต้องขออัปเดตสักนิดนึงเห็นบอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้รู้สึกไงบ้างคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะภาพที่ถ่ายรูปคู่กับน้องพลอยลลิตเนี่ยนะคะลลินเนี่ยนะคะเขาถามว่ารูปคู่เจมมาเนี่ยนะคะมีการโพสต์ว่าแฟนเราเอ๊ะมันคืออะไรหรือจะบอกเป็นในว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นั่นน่ะส
ตกิ ใจไหมคะกับข่าวนี้นะแล้วก็ถามสักนิดนึงกันว่ากับพลอยนะคะส่วนตัวแล้วสนิทมากน้อยแค่ไหนค่ะตอนนี้หัวใจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะพี่เอล่ะคะมีกฎอะไรบ้างไหมในเรื่องของการคบหาดูใจคนอื่นอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้องเจมมาเขาตอบกันค่ะ
ค่ะ
ที่จริงก็ไม่นะครับที่จริงช่วงนี้ผมก็เรียนเปิดเทอมแล้วครับก็ต้องเรียนแล้วก็ เอ่อเรียนพวกคิวบูเป็นหลักครับผมแล้วก็งานก็จะมีบ้างนิดๆนิดๆหน่อยๆที่ว่าที่รับไว้แล้วอะไรเงี้ยเพราะก็กำลังจะปลายปีแล้วส่วนใหญ่ในช่วงนี้เราก็ทำงานละครงาน ซะมากกว่าครับเตรียมตัวละครซะเยอะครับช่วงนี้ก็เรียนคือเรียนส่วนใหญ่ก็เรียนที่ เอ แบค ด้วยแล้วก็เรียนชกมวยฟันดาบเป็นหลักเลยจริงๆครับส่วนเรื่องเรื่องงานอีเวนต์เราก็เราก็ถ้าเกิดว่างจริงๆเราค่อยไปครับผมอ๋อไม่จริงครับคืออย่างในรูปคือคนที่อยู่ในรูปก็เป็นเพื่อนของผมครับจริงๆเป็นเพื่อนกันทั้งสองคนเลยเป็นเพื่อนเพื่อนกันตั้งแต่อยู่แฮโร่แล้วครับแล้วเวลาเพื่อนแฮโร่กลับมาเราก็นานๆจะได้เจอเพื่อนที่คือเขาไปเรียนนอกกันไงครับนานๆจะได้เจอทีก็นัดกินข้าวบ้างอย่างวันนั้นก็มีจริงๆเราไปทำงานครับแล้วก็นัดเจอกันกินข้าวพี่อาก็ไปครับผมก็ก็สนิทก็เป็นเพื่อนธรรมดาก็ก็คือ เป็นเพื่อนเจอกันก็คุยกันเฮ้ยแกเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือไปกว่านั้นครับผมเองไม่ไม่ทราบครับแต่ผมผมว่าไม่น่าใช่หรอกก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดเพราะว่ายังไงผมกับ พลอยหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรกันก็เป็นเพื่อนกันครับนานๆเจอกันทีครับไม่ครับไม่ก็คือจริงๆเวลา เราก็คือหนึ่งเราเองก็ คือเราก็คงไม่ไปเล่นอะไรแบบนี้แล้วเพราะเล่นอะไรแบบนี้ก็เหมือนการที่เราแบบเหมือนไม่ค่อยให้เกียรติเขาเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเขามีแฟนยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราเองก็เป็นเพื่อนอยู่ห่างๆไว้ดีกว่าครับผมแล้วก็เพื่อนก็เป็นเพื่อนครับผมตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับก็ยังก็โสดแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รีบด้วยครับที่จะมีแฟนครับผมเออเวลาด้วยแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ไม่ได้สนใจทางด้านนี้ด้วยครับแล้วก็เหมือนแบบก็ปล่อยๆครับไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องมีแฟนหรือถ้าเกิดจะมีก็ให้ธรรมชาติพาเขามาดีกว่าครับไม่พี่เอไม่สั่งหรอกครับคือพี่เอใจดีแล้วก็คือพี่เอเขาก็ไม่เคยห้ามผมไม่ทำนู่นทำนี่นะครับก็ขอให้ทำงานให้ดีตั้งใจทำงานก็พอแล้วครับ
ก็อย่างที่น้องเจมส์บอกแหละค่ะ ช่วงนี้แน่นอนค่ะงานเยอะมากทั้งงานโชว์ตัวงานอีเวนต์แล้วก็งานถ่ายละครค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องเรียนคิวบูเพิ่มเติมเพราะว่างานมีบางงานที่รับไว้แล้วนะคะ อย่างเรื่องการเรียนก็ต้องแบ่งเวลาชัดเจนเหลือเวลาแค่ปีเดียวน้องก็จะเรียนจบแล้วด้วยนะคะ
อืม
เรียกว่านะคะเก่งแล้วก็มีความสามารถนี้ต้องเอาใจช่วยน้องนะคะส่วนรูปที่น้องพลอยเนี่ยโพสต์คู่กับน้องเจมมาแล้วมีข้อความใต้ภาพว่าแฟนเรานะคะน้องเจมบอกว่าไม่จริงคนในรูปเป็นเพื่อนผม
ค่ะ
นานๆทีจะได้เจอกันพี่อาก็ไปเป็นเพื่อนกันนะครับนะตกใจไหมกับข่าวนี้ก็ก็บอกว่าจริงๆก็คงเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า
ค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยสนิทกับพลอยมากน้อยแค่ไหนคะน้องบอกว่าไม่นะห่างๆไว้นะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญถามว่าหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไร น้องบอกว่าตอนนี้กำลังโสดสนิทเลยครับนะ ถามว่าพี่เอมีกฎเหล็กอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องของการรักงานรวมรวมถึงเรื่องของหัวใจ น้องก็บอกว่าไม่มีอ่ามีครับแต่ว่าไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นวินัยในการทำงานมากกว่าส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยนะคะฟรีสไตล์
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงาน Tesco Lotus Eat Fresh นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ที่งานนี้ค่ะเราก็ได้นางเอกสาวสวยเบลล่ารานีแคมเปญเนี่ยมาร่วมเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยค่ะสนใจบริโภคผักผลไม้เนี่ยกันมากขึ้น พร้อมแนะนำแบรนด์ใหม่ Tesco Lotus Eat Fresh เป็นผักผลไม้จาก Tesco Lotus ที่เรียกได้ว่าสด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 เหมือนส่งตรงจากฟาร์ม แล้วก็ยังเผยเคล็ดลับทานผักผลไม้สดยังไง ให้สวยใสแล้วก็หุ่นเป๊ะเหมือนสาวเบลล่าค่ะเจอตัวสาวเบลล่าทั้งทีก็เลยต้องขอถามเลยค่ะ เพราะว่ามันมีข่าวมาว่าสาวเบลล่าเนี่ยไปรับไปส่งหนุ่มเวียตอนเมาเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมคะแล้วก็รู้สึกยังไงหลายคนเนี่ยมองว่าสาวเบลล่าของเราเนี่ยเป็น party girl ค่ะ แล้วก็คนเนี่ยยังมองออกว่าที่ภาพในภาพที่หลุดออกมาเนี่ยเหมือนหนุ่มเวียเนี่ยกำลังเมาอยู่อันเนี้ยอันนี้จริงไหมคะแล้วก็ล่าสุดมีหมอดูออกมาบอกว่าถ้าคบกับเวียเนี่ยอาจเกิดอุบัติเหตุสาวเบลล่าเนี่ยเชื่อเรื่องนี้ไหมคะแล้วก็เหมือนทั้งคู่เนี่ยจะปากแข็งไม่ยอมเรียกกันว่าแฟนสักทีเพราะว่าอะไรคะแล้วก็ในข่าวยังเขียนแซวว่าสาวเบลล่าเนี่ยไปเหวี่ยงกลางกองถ่ายละครจริงไหมเราไปฟังเธอตอบค่ะ
โอ้ยไม่ ไม่มีหรอกค่ะก็พี่เขามีคนขับรถด้วยอะค่ะ อันนี้ไม่ไม่เมานะคะ น่าจะเป็นแบบช็อตตาปือหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะหนูก็ไปกับแบบผู้จัดการหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงกินเจด้วยแล้วแบบกินเจแบบไม่ได้ทานข้าวด้วยซ้ำค่ะไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะพี่เขาก็ไปกับเพื่อนพี่เขาแล้วก็แบบแวะมาแวะมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็กลับก่อนไม่รู้ว่าเขาแบบอยู่ต่อหรือว่ายังไงเหมือนกันคือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นข่าวที่มันค่อนข้างติดติดกันมากกว่าแต่เราก็เนาะเราก็ยืนยันเราทำงานแบบแทบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือบางทีแบบเราก็ว่างเฉพาะแบบกลางคืนเราจะนัดแบบเออคุยงานเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเออก็มีแค่ช่วงเวลาตอนนี้บางทีแบบคนอาจจะแบบมองไปอย่างนั้นไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยมันอาจจะด้วยแบบเป็นจังหวะที่แบบพอดีกันอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าไม่ไม่ค่อยไปไหนสองต่อสองอยู่แล้วค่ะก็นานๆทีถ้าแบบเออบังเอิญไปเจอที่ร้านอาจจะมีแบบรวมโต๊ะบ้างแต่ส่วนมากก็คือแบบถ้าเจอก็นั่งแยกโต๊ะกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะก็ค่อนข้างติดติดกันค่อนข้างมากเหมือนกันก็ยังไงเออ ถามว่ากลัวเข้าใจผิดไหมก็ หนูว่าเขาก็คงแบบมั่นใจในตัวเราระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ถ้ามันเนาะถ้ามันปาร์ตี้มันก็คงแบบแบบมีอะไรที่แบบโชว์ออกมาแบบหน้าโทรมทำงานแบบไปทำงานสายทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังทำงานอยู่ทุกวันถ่ายละครซึ่งซึ่งถ้าเราแบบไปแบบกินเหล้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันประสิทธิภาพในการทำงานมันไม่พร้อมอยู่แล้วก็ปกติไม่ไม่ค่อยได้ดูดวงเท่าไหร่แต่คือเขาทักมาเออเราก็เราก็ฟังไว้อะค่ะเออแต่ว่าถามว่าเชื่อไม่เชื่อก็คือ มันก็เป็นวิจารณญาณของเราเราก็ไม่ได้ไปไหนกันสองต่อสองหรือไม่ได้ไปซ้อนมอไซค์หรือไม่ได้แบบไปทำอะไรที่แบบเสี่ยงอยู่แล้วอะค่ะก็มันยังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะก็คือแบบเออเราก็คุยกันเรื่อยๆปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแบบเนาะมันก็มันก็ยังเรื่อยๆอยู่อ่ะใช่ค่ะไม่ไม่
ก็ยังไม่ตอบว่าเป็นแฟนกัน
ไม่นะคะก็ถ้าถามแบบทีมงานหรือว่าแบบถามอาปิ่นผู้กำกับอะไรเงี้ยคือเราก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วอะค่ะเราไม่เราไม่มีแบบไปเหวี่ยงใครอย่างงี้แน่นอนอาจจะมีแบบเออเล่นๆกันกับแบบพี่เสื้อผ้าแบบแกล้งๆกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบอย่างนั้นมากกว่าค่ะก็ ถามว่านอยไหมก็มีนิดนึงเนาะมันก็แบบเออเราไม่ได้ไปทำตัวเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายหรือทำอะไรที่แบบเออผิดพลาดหรือร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือหลังจากนี้ก็คือแบบจะดูแลตัวเองเยอะขึ้นค่ะ
ค่ะสาวเบลล่าเธอก็คลอเคลียร์เลยในกรณีที่ไปรับไปส่งหนุ่มเวียตอนเมาเขาบอกว่าหนุ่มเวียเนี่ยมีคนขับรถอยู่แล้วค่ะไม่ใช่สาวเบลล่าแน่นอนแล้วหลายคนก็มองว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
party girl เนี่ยเขาบอกว่าไม่เลยส่วนใหญ่เนี่ยหนุ่มเวียเวลาจะไปเนี่ยก็ไปเฉพาะกลุ่มเพื่อนเขาค่ะแต่ว่าสาวเบลล่าเนี่ยนานๆครั้งถึงจะไปแล้วก็ในภาพที่ออกมาเหมือนหนุ่มเวียเมาเขาบอกไม่เมาค่ะอาจจะเป็นภาพตอนที่ตาปรือมากกว่านั่นเองคนหลายคนเนี่ยก็เลยมองว่าภาพพจน์สาวเบลล่าเนี่ยเสียไปสักนิดนึงเขาก็บอกว่าอาจเป็นเพราะว่ามีข่าวติดๆกันมากกว่าและที่สำคัญเนี่ยกลางวันเขาจะทำงานกลางคืนเนี่ยว่างคนก็เลยมองเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะส่วนที่มีหมอดูออกมาทักว่าถ้าคบกับหนุ่มเวียเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุเขาบอกว่าปกติไม่ค่อยดูดวงถือว่าเป็นการวิจารณ์ดีกว่าค่ะแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
คุยกันมาตั้งนานแต่ว่าไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนสักทีเนี่ยเหมือนปากแข็งเขาบอกไม่ได้เป็นแฟนค่ะคุยกันเรื่อยๆปกติส่วนในข่าวที่เขียนแซวว่าเหวี่ยงกลางกองละครเขาบอกไม่ได้ยินข่าวนี้ค่ะแล้วก็ไม่มีแน่นอนด้วยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ก็เรียกว่าเคลียร์ชัดๆไปนะคะสำหรับน้องเบลล่าของเราค่ะมาปิดท้ายดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยภาพบรรยากาศงานค่ะไทยประกันชีวิต Present International Firework Festival พัทยา สองพันสิบสาม ค่ะ เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับการสร้างนะคะเขาเรียกว่าความตื่นตาตื่นใจในการเทศกาลพลุเนี่ยนะคะ ที่ริมชายหาดพัทยากลางค่ะ และที่สำคัญเขาบอกว่านะพร้อมที่จะแสดงความสวยอลังการของการแสดงพลุประกอบมัลติมีเดียนะคะ จาก สี่ ประเทศด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ไต้หวัน แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และในงานนี้ค่ะก็แน่นอนค่ะ ก็ได้การเชิญชวนค่ะสี่สาวสวยเรามาร่วมขบวนแต่งชุดในแต่ละธีมของเทศกาลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวเบลล่ารานี
ค่ะ
ปุ๊กลุกฝนทิพย์น้องวิววนนท์แล้วก็เชอร์เบลด้วยค่ะมีโอกาสได้เจอตัวนะคะสำหรับน้องเชอร์เบลในงานนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องขอถามนิดนึงนะคะเกี่ยวกับข่าวข่าวที่มันออกว่า ตอนนี้น้องเชอร์เบลของเราเนี่ยกำลังคุยอยู่กับหนุ่มในสังกัดเดียวกัน อันนี้จริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แล้วก็นะใช่คนที่ชื่อเจดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเล่นละครเจ้าพายุด้วยกันนะคะ รู้จักกับเจดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วที่สำคัญค่ะออกมาพูดนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักว่าตัวเองเนี่ยมีคนคุยด้วยอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยกลัวไหมคะว่าจะโดนเบรกงานหรือว่างานจะ
อื ม
drop ลงนะคะ แล้วเริ่มศึกษาดูใจกับคนคนนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังเชอร์เบลเขาตอบค่ะ
เออไม่ใช่ยังไม่ได้บอกว่าใครเลยเขาแค่ถามเราว่าเออเรามีใครคุยไหมถ้าเราตอบว่าไม่คุยมันก็ดูประหลาดใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ตอบว่าโอเคก็มีคนคุยแต่ว่าหลังจากนั้นเขาเขียนกันเองหมดเลย
คนคนในค่ายหรือเปล่าจ๊ะ
นั่นสินะเออนี่นี่นี่ก็ไม่รู้ค่ะก็ดูไปเรื่อยๆเพราะเราเราไม่ได้คุยกับคนคนเดียวเราคุยหลายคนเพราะว่าด้วยความที่เราอายุน้อยด้วยก็คุยคุยเรื่อยๆแหละคุยเรื่อยๆถ้าเกิดคนไหนดูว่าโอเคใช่สุดก็ก็น่าจะคบคนนั้นอย่างเงี้ยอืม
แว่วๆมาว่าเป็นคนที่ชื่อเจดในเล่นเล่นเรื่องละครเจ้าพายุ
อุ๊ยไกลเลยไกลตัว
อืมไม่ใช่เจด
ไม่ใช่ คือรู้จักค่ะคือเป็นคือเขาเป็นรุ่นน้องในค่ายก็คือเขาเป็น new gen รุ่นน้องเราเออเราสนิทประมาณนึงเพราะว่าเราเรามีเรียน acting ด้วยค่ะเรามีเรียน acting ด้วยกันก็เลยทำให้แบบบางทีมีกินข้าวอะไรไปด้วยกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยค่ะคือเราไม่ได้ทำความเสียหายกับงานอยู่แล้วก็คือเราเราแยกแยะได้ว่างานเป็นงานเรื่องความรักเป็นความรักก็คือถ้าเกิดเสียใจเราก็จะไม่เอามาร่วมกับงานเด็ดขาดรู้จักเอ่อความจริงเป็นเพื่อนกันมาก็นานแล้วค่ะก็ที่จริงรู้จักกันตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็คุยคุยกันเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็อย่างที่น้องเชอร์เบลเธอบอกแล้วค่ะว่าไม่ใช่นะคะไม่ได้มีคนคุยด้วยอยู่ในค่ายเดียวกันนะคะและที่สำคัญเนี่ยคนที่คุยอยู่ด้วยนะคะเป็นคนอื่นนะคะถามว่ารู้จักกับเจดใช่ไหมเขาบอกว่าโหเจดนี่ถือว่าเป็นการไกลตัวมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม
รู้จักอะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องในค่ายเท่านั้นเองค่ะ ออกมาพูดเรื่องความรักแบบนี้นะคะ กลัวไหมคะว่าจะโดนเบรกงานแล้วงานตัวเองเนี่ยจะ drop ลงนะคะ น้องบอกว่าเราไม่ได้นะคะทำความเสียหายแล้วก็ ที่สำคัญค่ะ งานก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะ ผู้ใหญ่เนี่ยแยกแยะได้นะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็เริ่มศึกษาดูใจกันมานานแล้วรู้จักกันนะก่อนเข้าวงการคุยกันเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะอืมแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่นะคะ
ค่ะ